เฮ้ย ท่านผู้ชมก็ขอพบกับเกม Phasmophobia เหมือนเดิมอัดกันตอนคืนแล้วมึนหัว อัดคลิปนี้ ผมก็ไปนอนแล้วเดี๋ยวค่อยอัดใหม่ เดี๋ยวผมทำเกมนี้เริ่มจะชอบเกมนี้มากที่สุดแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล
ไม่ครับ
มี ghost orb ลอยอยู่หน้าบ้านครับ
สับเบเกอร์เลยเพื่อน
เขาเล่นอยู่บ้านหน้าบ้านเลย ก็ดีไม่ขนของไกล
เปิดติ๊กเอาแล้วนะครับ
อุ้ยรูปตกรูปตกมีใครมีกล้องเปล่า
เสียงนู้นก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊ก
เมื่อกี้รูปตกมีกล้องไหม
ไม่มี
สับเบเกอร์ยัง
เอ้ยมันทำอะไร โยนของแล้วเป็นทวินเลย
โน
6.6
จ้องผียัง
น่าจะอยู่หน้าบ้านเนี่ยตรงรถแอบได้นะ อยู่หน้าบ้านนะ
Show yourself. Talk to me.
มีกดออฟนะครับ
Where are you?
ใครอยากเล่นบ้างเรามีตุ๊กตาวูดูนี่ใครอยากเล่นบ้าง
เดี๋ยวค่อยเล่นครับเดี๋ยวค่อยเล่น Hello Ghost. Where are you?
โอ้ได้ปัจเจกบัญชีแล้ว
น้องทำอะไรอ่ะ ทำอะไรแถวนี้ EMF 3ทำอะไร
เธอEMF 5นี่ระวังให้ดีนะ
อ๋อทำแก้วน้ำตกตรงนี้
อืม ท่องบทสวด
ฮัลโหลมี DOTS ครับ เมื่อกี้มีใครเห็น DOTS ข้างในห้องหรือเปล่า
ดอทนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้มี DOTS เมื่อกี้มีคนเห็น DOTS วิ่งผ่านหรือเปล่า
ไม่ได้สังเกตเหมือนกันครับ โยนของนะ
โอเคหาหลักฐานต่อ
Where are you? What do you want? Show yourself. Talk to me.
มีดอทมีดอท
เมื่อกี้เห็น DOTS ไหมครับเห็น DOTS วิ่งผ่าน
เห็นครับเห็น
อ๋อโอเคครับ
มี DOTS นะคะ
ใช่ครับดอทตาเปล่า
มี DOTS เหรอคะ
มีครับ
ใช่ครับมี DOTS
มีดอทวิ่งผ่านตัวใสๆเนี่ย โอ้โยนของรัวๆเลย
หนักใจเลยแต่ละตัว
ต้องดูครับว่าวิ่งไวไหมเดี๋ยวผมจะลองสังเกต
ใจ Ghost item คืออะไร
ดูครับ
Voodoo doll
ใครใจอะไรเอาน้องมาพิงหน้าบ้าน
เพื่อนคะเพื่อนอยากลองให้มันฮันดูไหม
อยากจะ
จะได้ตัดพวกตัววิ่งไวออกไปเลย
ถ้ามันได้ยินเสียงนี่คือเป็นตัวอะไรได้อะ
ถ้ามันเป็น เจอของ
Confirm DOTS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ confirm แบบ เห็นด้วยตาเปล่า
ไม่เสียอีกแล้วมั้งเพื่อน
ได้ยิน
ผมได้ยิน
งั้นผมเล่นลูกดูเฉยๆเลย
ขออนุญาตนะจะได้ดูโดน
ถอยไปจากห้องนี้ก่อนก็ได้
มันทำอะไรกับตุ๊กตา
ใช่ครับแล้วก็จะ
ใช่เล่นตุ๊กตา
ขออนุญาตนะฮะ
DOTS อีกอันนึงอยู่ไหนเหรอคะ
เหมือนมันย้ายจุดป่ะเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงโยนของจากข้างหลัง
ไม่ย้ายค่ะ หรือเปล่า
อ๋อโยนรัวๆเลย
เนี่ย 4.1
ถอยมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอเล่นลูกดูนะจะได้เช็คไปเลย
เล่นตุ๊กตาไปเลย มันมาชมแต่ไม่เจอผู้ชมโคตรกากอะ
เดินช้านะไม่เดินปกติ ไม่ไว
มีเดินด้วย โอ้โยนรัวๆเลยเว้ย มีเสียงสวด
เดินปกติมากเลยนะเมื่อกี้ ไม่เร็ว อีเวนต์หลอดไฟแตกไปแล้ว
เป็นไงคะผีเดินเร็วไหม
ไม่เร็วครับเดินปกติ
ฮัลโหลเพื่อนผีเดินเร็วไหมคะ
ไปดูลายนิ้วมือด้วยไหมมีลายนิ้วมือไหม
เดินปกติ
นั่นนะ
ฮัลโหลได้ยินผมไหม
Ghost Orb ไปนะเจอ Ghost Orb ได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับคุณออก
เออ ใช่มี ghost orb แต่เพื่อนบอกมี DOTS อะแต่นี่จ้องสักพักแล้วก็ยังไม่เห็น DOTS
มีครับมีจริงผมเห็นสองรอบเลย
เออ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 นายนายนาย
มีเห็นใช่ไหม
ครับครับว่าไง
มันเดี๋ยวนะมันตอบมันมีลายนิ้วมือมันตอบ spirit box ไหมอะอีกอย่างหนึ่งอะ
ไม่ไม่ไม่คือ Nightmare มันจะเจอได้แค่สองหลักฐาน
ไม่ถ้ามันมี DOTS แล้วมันน่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วอะ ไม่น่าจะมี mimic แล้ว
มันมีดอทตาเปล่าด้วย เห็นพร้อมกันเลย
อุ้ยเดินเข้ามาเช็คลึกแท้
อยากรู้ว่ามันวิ่งเร็วไหมอะตอนเนี้ยสรุปเร็วปะ
ไม่เร็วครับไม่เร็ว ได้ยินผมครับ
เพื่อนผีวิ่งเร็วไหมอะ
เดินปกติครับไม่เร็ว
ฮัลโหลคุณได้ยินผมปะคุณผู้ชาย
เออ
ได้ยินครับ
ไงอะ
ไม่เคยได้ยินใครพูดเลย สรุปผีวิ่งไวไหมคะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว เดินปกติเลยอะ
เหมือนคุณผู้หญิงคนนี้เขาได้ยินเรา
แบบ
คือบัญชีผมว่าความจริงมันก็ใช้เวลานาน
confirm เรื่อง DOTS ตอนเนี้ยไม่โยไคก็ Banshee อ่ะ ถ้ามี DOTS อ่ะ เพราะ Yurei มันก็วิ่งไวถ้าคุณบอกว่ามันวิ่งปกติ เว้ยขึ้นเสียงเท้าหนักมาก
คือผม ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันย้ายไปห้องไหนมั่งเนี่ยมันโยก
Banshee ปะเนี่ยฉันเข้ามาแล้วล่าเริงเชียว
เดินไปเรื่อย
เสียงสวดอีกแล้ว มันอยู่แถวๆห้องนี้นะครับ
เหมือนบัญชีเลยอะ
แต่บัญชีมันเสียงมันจะหวนๆนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันกรีดร้องแล้วเหมือนเดินตามนี่
ไม่รู้ผีบัญชีผีบัญชีหรือเปล่า
ตั้งแต่นี่เข้ามาแล้วอะ
เธอว่าเราว่าน่าจะใช่ผีบัญชีนะ
น่าจะต้องดูก่อน แต่ถ้าเป็นบัญชีใน
เพราะมันก็เหลือแค่สองตัวยูเลมันวิ่งไวนะ
โหมดไนท์แมร์มันเล่นง่ายอยู่
ไวอยู่ ต่อถึงจะไม่เท่ากับไลคิวเลอร์
ว่าถ้ามันล่าคนหนึ่งแล้วมันจะไม่ล่าต่อ
แต่บัญชีมันทำลายข้าวของขนาดนี้เหรอ ทำลายข้าวของแบบนี้เหมือนโยไคอะ
จากที่มันหันเมื่อกี้มันไม่ได้หันจากหน้าบ้านแล้วอะ หันในห้องครัวแล้ว
อืม
ฮัลโหลเพื่อนเป็นไงบ้าง
ออกกันมาหมดแล้วครับ
หายกันไปหมดดิ
เออบัญชีมี fingerprint ด้วยสงสัย
แต่นิสัยโวยวายเหมือนโยไคมากเลยนะ
เอาเราฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เตรียมถ่ายรูปผีซะยอมสละชีพสักคนหนึ่ง
<laughs> แต่ผมว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่นะ โยนข้าวของแบบว่าเหมือนแล้วเราไป พูดในจุดที่มันยืนอะ
ไม่มันเออผีอันนี้มันเออ ฆ่าใครไม่ได้สักคน
เอาคุณก็ไปพูดอย่างนั้น
ผีกากพี่ กะโหลกกะลาพี่
มันไม่น่าใช่บัญชีนะผมว่า เหมือนอารมณ์อย่างกับโยไคอะ
อีกคนยังอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลเพื่อนไม่ฉันไม่ดีเหรอ
ไม่ได้ยินเลยนะเมื่อกี้
จัดการเคกแน่บัญชีกู
เอ้ยกำลังจะก้าวออกจากบ้านแล้วแท้
มันจะเป็นโยไค ไม่แล้วเมื่อกี้มันไม่ได้หันจากในไอห้องนี้เลยไม่ได้หันจากหน้าบ้านนะหันกลางบ้าน
ใช่
แต่ตอนนี้ผมก็ตอบโยไคไปแล้วล่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นแบนชีถ้าอยู่สามคนมันจะแบบว่าไม่ได้ฆ่าสามคนรวดใช่ไหมผมเคยเจอเหตุการณ์แบบว่า มันหันคนมันฆ่าคนเดียวแล้วมันก็แบบเดินไปทั่วเลย มันไม่ได้ฆ่าทีเดียวสามคนเหมือนผีตัว
ใช่
อันนี้มันเหลือสองคนในบ้านเนี่ย
แต่ยูเลมัน ไอยูเลมันไอนี่ด้วยครับยูเลมันจะแบบว่าจะโผล่อีเวนต์บ่อยอ่ะเพื่อลด sanity อ่ะ แต่ไม่รู้ว่า patch เดี๋ยวนี้มันแก้ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันผมแขนหักหมดลมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นาน
โอ้โหก็แบบเข้ามาเล่นนี่แหละ แต่บัญชีอ่ะผมนั่งฟังอยู่นานแล้วนะมันไม่มีเสียงกรีดร้องเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่น่าใช่
ผมว่าน่าจะเป็นไม่อยู่ใครก็อยู่เรีย
แล้วถ้ายิ่งเป็นทาเยอ่ะเพราะว่าตัวมันจะแบบ active ในช่วงแรกมากเลยนะ เห็นเขาว่ามันจะวิ่งไวอ่ะ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเราพูดกันเยอะเลยแบบว่าทำบ่อยหรือเปล่าตัวนี้
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้มีความเป็นไปได้เยอะเหมือนกัน
นี่ไงดอท
กลับมาแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
โหลคุณผู้หญิงมีดอทนะ confirm DOTS นะผมดูอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง
อืม คือมัน confirm นะครับแต่ว่าตอนเนี้ย คือ เราไม่แน่ใจไงว่ามันคือตัวอะไรอ่ะเพราะทาเยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามัน active ช่วงแรกเลย
ไอทาเยนี่มัน มีความสามารถอะไรครับไม่รู้
เห็นเขาว่าช่วงต้นเกมอ่ะมันจะ active แบบ มันจะให้หลักฐานแบบไวเหมือนกัน มันจะ active ตัวเองมากเลยอ่ะ
โยใครไหม
อืมผมก็เทไปโยไคแหละ
แค่ก้าวขาวจากบ้านก็รู้เรื่องแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม
แต่ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วย
โหดสลัดรัสเซีย
ไม่ค่อยได้เล่น
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ตังค์ ฮัลโหลตอบโยใครนะครับ โยไข่โยไข่
อาจจะพีคก็ได้
โอเคตอบโยไกแต่เราตาย เราตอบถูกแต่ตาย
จาก 300เหลือ30
คำถามคือทำไมทุกคนเงียบมากเลย
ไม่ผมคุย
ไม่เมื่อกี้ผมก็
ขอบคุณ
อยู่
พูดนะ
มากครับโชคดีนะท่านผู้ชมครับ
คุณผู้หญิง ได้ยิน
ไม่กดตัววีพูดกันเหรอคะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับโชคดีนะ
กด
ผม
กดตัวบีด้วย
ทั้งวีทั้งบีเลยนะ